สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhyChannel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับวันที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือการทำ reaction theme song ของซีรีส์เรื่อง ปรมาจารย์ลัทธิมาร
เพลงต้มเหล้าของอีไว้ตลอดการ react นั่นแหละ
ใช่
เขามีชื่อดีๆของเขานะคะก็คืออู่จี
ซึ่งแปลว่าต้มเหล้า
ถูกต้องค่ะ
คนเป็นนักร้องอยู่แล้วนะการันตีเรื่องเสียงอยู่แล้ว
โอเค
ตื่นเต้น
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ ว้าวว้าวว้าว
คิดถึงอ่ะ ยังจังเลยค่ะแม่
โอ้ย
หล่อมากเลยคิดถึงเขาตอนวัยเด็ก
อุ้ย
คิดถึงน้อง
อุ้ย
โอ้ยนี่บ้านบัว
ใช่คิดถึงอ่ะสตวงกฎที่รัก
โอ้ยสตวงกฎคือดีมาก
คิดถึงสมัยแบบจริงสมัยเด็กน้อยเนี่ยสมัยไปเรียน
สมัยชุดขาวอ่ะชอบมากเลย
เขาไม่เคยได้ใส่ขาวเลยนะแต่ก็ออกจากตู
อันนี้คือแบบปอบพี่สาว เพราะว่าพี่สาวเคลียร์อยู่
EP 3
เก่งมาก
ทำได้ลึกซึ้งมากโอ้ย
ค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่เจอกัน
โอ้ย
นี่ถ้าชุกฉี
มีน้องนก
เสียงเพราะมาก
เสียงแบบ
บ้านสวยมาก
เสียงเขาคล้าย
เป็นน้ำเลยอ่ะเพิ่งเห็น
โอ้ยฉากนี้
有问今宵，尘情未绝，落地花月如霜。
ต้มเราแล้ว
一壶相思悲欢尽少年郎，明月依旧。
โอ้ยตอนนี้คือเท่มากอ่ะ
คิดถึงอ่ะ
一别分
<laughs>
ชอบมากเลยบรรยากาศเนี้ย
สวยไปหมด
ร้อนเลยเพราะแบบสกุลคนและร้อนเลย
ไอ้ข้าวอยากแซ่บ
อุ้ยอาจารย์
หลับใช่ไหมที่หลับคุณไม่ได้เห็นปอยผมเขานานมากแล้วอ่ะ
แกงอาจารย์เก่ง
โอ้ยสิทธิ์พี่
พัด
โอ้ยหลับ
อ้าว
ปอยผมปอยผม
โอ้ยอีบ้า
如今
ถ้าสมมติกินเหล้าสัตบงกฎก็คือมีสิทธิ์ตกน้ำได้ตลอดเวลาเลยนะ
น้ำรอบเลย ร้อนร้อนร้อนส่วนนี้ก็คือปวดตีน
ขึ้นบันไดเหนื่อย
เออ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย ฉากนี้คือคุณแม่ โอ้
โอ้ย
โอ้ ถึงเดียวในดวงใจ อันนี้คือเทวานารีจ้ะ
โอ้ยเทวนารี อันนี้ไปปราบพรายน้ำ โอ้ยโอ้ยมึงเหยา
โอ้ยวันถึงเลยอ่ะ
อ๋อ
กล่องนี้ใช่ไหม
เลยกระต่าย
โอ้ย
เก็บเม็ดบัว
คิดถึงท่านพ่อเหมือนกันเลยอ่ะกับท่านพ่อกับท่าน
โอ้ยดี
มันเป็น theme song ก็คือเป็นเหมือนแบบตัว ธีมหลักของเรื่องนี้เลยเล่าเน้นเพลงนี้เป็นหลักนี่แหละแต่จริงๆแล้วซีรีส์เรื่องนี้มีเพลงที่เขาเรียกว่าอะไรแทน character ของแต่ละตัวละครอีกซึ่งเมื่อกี้เราเปิดให้ดูเวอร์ชันนี้เรามั่นใจว่าเพื่อนคงไม่ได้โฟกัสที่เนื้อเพลง 100% หรอกเพราะว่ามันคิดถึงภาพมากกว่า
ใช่
ตั้งใจเพื่อนๆดูเพื่อที่จะแบบหวนรำลึกถึงซีรีส์มันจะมีเวอร์ชันที่เราจะทำอยู่แล้วนะทุกคนคือเพลงประกอบของแต่ละตัวละครซึ่งอันนั้นน่ะเราให้เพื่อนไปนั่งดูความหมายอีกทีนึงอันนั้นเรา
แต่ว่าอันนี้เป็นเหมือนแบบเกริ่นหรือว่าเป็นแบบ
ใช่เพราะว่ามันเป็นเพลง
ให้ทุกคนให้แบบ
ทำให้เราแบบ
หวนระลึกถึง
เพลง
นอนแล้วแบบว่า
moment ต่างๆแบบว่า
เพลงต้มเหล้าที่เป็นแบบเพลงประจำช่องเราไปแล้ว
เพลงต้มเหล้า
แล้วมีน้อง moment คนหนึ่งขำมากเพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่ามันคือเพลงต้มเหล้าออกเปล่าพี่เรียกกันเองลูกไม่ใช่กูต้องแก้ข่าวอย่างรุนแรง
น้องอย่าเข้าใจผิด
น้องอยากเข้าใจผิดแล้วเอาบอกว่าอ๋อเอามาจากWatchWhyChannel เขาบอกแกอ๋อพี่รบกวนเดี๋ยวพี่อาจจะโดนแหกได้จากทางลิขสิทธิ์ติดต่อมา
แล้วแบบเนาะแล้วพอแบบพอได้มาดูอ่ะมันเป็นฉากในซีรีส์ทำให้เรานึกถึงสมัยตอนที่เรานั่งทำ react ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมัน flashback ให้เห็นถึงเหตุการณ์ตอนฉากนู้นฉากนี้แล้วแบบวู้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 
เมื่อกี้ฉันขอสารภาพว่ามันเป็นการทดสอบเราอย่างหนึ่งเลยนะว่าเอ๊ะเมื่อกี้มันคือฉากอะไรเมื่อกี้ตัวเราเองอ่ะได้มีการเอ่ยปากพูดไปว่าเอ้ยฉากนี้คืออะไรอันนั้นก็คือฉากที่จำได้และในขณะเดียวกันมันจะมี flashback ว่าอ้าวเฮียเมียดีด้วย นึกออกปะ
จริง
อารมณ์ว่ามันแบบในภายใน 50 ตอนมันคือเยอะมากอะจนเมื่อกี้แบบ เฮ้ยแบบเฮ้ยมันมีว่าอันเนี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าจริง ๆอะมันแบบมันสามารถที่จะกลับไปดูอีกรอบหนึ่งได้แล้วเรารู้สึกว่า
หลายรอบก็ได้ค่ะ
meaning หรือว่า perspective อะมันน่าจะไม่เหมือนเดิมเลยอะมันจะทำให้คนอะรู้สึกแตกต่างกันไปแต่ว่า anyway
มัน มันทำให้เราเห็นอะไรมากขึ้นแต่นี่ว่าสองคนนี้เสียงดีมาก
แต่เรารู้สึกแบบแอบต่างนิดนึงเนาะเรารู้สึกว่าเสียงป๋อดูนุ่มนุ่มกว่า
ใช่
เสียงจ้านจะดูแข็งขัง
คือเขาเสียงคล้ายๆกันแต่ว่าโทนเสียง
จะดูแบบ เนื้อเสียงจะแน่นกว่านิดนึงนะจ้านอะแต่แบบ
ดูเป็น
อยู่ด้วยกันอยู่คู่กันแล้วมันดีพอร้องประสานแล้วมันดี
แต่ anyway คือมันอยู่ด้วยกันมันก็คือกลมกล่อมอะคนหนึงเหมือนแบบหยินหยางที่มันแบบไม่สามารถจะอยู่คนเดียวได้อะ
ใช
หวัง่ใจนะคะ หวังใจจนสิ้นแสงว่าเขาจะมีแฟนมีที่ไทยเป็นคู่ หวังใจมากๆ
ถามกูนี่ว่าจะมีหรือเปล่าถามกู
สักวันหนึ่ง
สักวันหนึ่งเออ
สักวันหนึ่ง
สักวันหนึ่ง
สักวันหนึ่งเพลงของอันนี้
เราจะเดินทางไปสิ้นแสงที่นี่
เออ
ด้วยกัน
ด้วยกันนะคะ
ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่ ทุกวันนี้คือยังติดตามผลงานของทั้งสองคนจริงๆ
ใช่
เรายังเห็นการพัฒนาการเติบโตของทั้งสองคนและทุกตัวละครในเรื่องเลย น้องๆมี way ไปที่ดีของแต่ละคนมากๆ แล้วก็เราดีใจที่เขามาถ่ายทอดความเป็นแบบ หลานจ้านเลยเว้ยอิงแบบ100%ในใจเรามากมันเป็นตัวละครที่รักมากจริงๆ
เนาะ ดีมาก
แล้วก็แบบมันไม่ว่าจะผ่านมานานแค่ไหนอะเราว่าทุกคนจะยังคิดถึงแล้วก็แบบเขาค่อนข้างที่จะถ่ายทอดมาได้แบบดีมากๆแล้วมันก็คงไม่มีใครมาลบภาพเขาได้หรอก
ใช่
แล้วอย่างที่น็อตบอกไปซีรีส์เรื่องนี้ดูกี่รอบไม่เหมือนเดิมจริงๆ เราดูรอบแรกกับเพื่อนกลับมาดู react กับเพื่อนไม่เหมือนกันเลย ความรู้สึกเราต่างกันมาก การที่ดูพร้อมเพื่อนมันสนุกแบบคูณ10คูณ100
เพราะว่าต้องกลั้น
ใช่
คูณ10คูณ100แต่ถ้าเกิดอยากคูณพันคูณหมื่นคูณแสนต้องดูที
WatchWhyChannel
คุณอ้อมปูได้ดีมาก
ใช่ค่ะ
คุณน็อตก็จบได้สวยมากเลยค่ะ
จริงค่ะ
เป็นการ take off แล้วก็ landing ได้อย่างดีมากเลยค่ะ
นั่นแหละครับ ก็เป็นการทบทวนความทรงจำเรียกน้ำย่อย แล้วเดี๋ยวเพลงอื่นๆจะตามมาอีกแน่นอนนะครับ
มีอีกตั้งหลายอย่างให้ทำ
ใช่ เอาละนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
ไลค์ค่ะ
กดแชร์ครับ
กด subscribe ค่ะ
กดกระดิ่งกิ้งค่าเราด้วยนะครับ
และยังมีอีก 3 ช่องทางให้ต่อกันนะครับ
ทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
WatchWhyChannel ตรงนี้เลยจ้าสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง 6 คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ไม่ใช่เพลงต้มเหล้านะจ๊ะทุกคน
เพลงอูจี